อายุ 48อะค่ะริ้วรอยหน้าผากมาเต็มมากนะคะ มีแต่คนบอกว่าพี่ลุงเธอต้องไปฉีดโบท็อกซ์เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยทำให้ดีขึ้น คือลุงเป็นคนไม่ชอบไงไม่ชอบเข้าคลินิกไม่ชอบฉีดอะไรเข้าไปอะค่ะ ลุงรู้จัก solanox เพราะเจ้าของบริษัท Y8 เลยค่ะ คือคุณเป้คุณอีทเนี่ยเขาบอกว่าสินค้ากำลังจะออกบริษัทอะใช้เวลาพัฒนาถึง 3 ปีอะค่ะ กว่าที่จะได้ลองอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ คือรอมานานมาก ปัญหาผิวสุขภาพของลุงนะคะ พออายุ 48อะค่ะริ้วรอยหน้าผากมาเต็มมากนะคะ มีแต่คนบอกว่าพี่ลุงเธอต้องไปฉีดโบท็อกซ์เท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยทำให้ดีขึ้น คือลุงเป็นคนไม่ชอบไงไม่ชอบเข้าคลินิกไม่ชอบฉีดอะไรเข้าไปอะค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจนะคะที่ทาน solanox เนี่ยเป็นเพราะความมั่นใจเลยนะคะ ได้เห็นสรรพคุณทั้งหมดของสินค้า Y8 นะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องเป้ ถ้าไม่ดีเราไม่ทำนะคะ และถ้าไม่แตกต่างเราไม่ทำและถ้าไม่ปลอดภัยเราไม่ทำแน่นอนนะคะ ก็เลยได้ตัดสินใจได้ทานเลย เรื่องการนอนหลับเรื่องการขับถ่ายดีมาก แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ fresh เนอะไปแบบร้านเสริมสวยเขาก็ทักกันเยอะมากนะ ไปทำอะไรมา ตอนนี้ก็คือบอกว่าขาดไม่ได้เลย ตัวเองทานและคนรอบตัวทานเนี่ยสุขภาพดีกันทุกคนแล้วบอกว่าแฟนแย่งทานตลอดเวลา
ตอนนี้ทานมา10 วันก็โอเคหลาย ๆ อย่างนะครับ คือรู้สึกหน้านุ่มขึ้น แล้วก็ นอนหลับสบาย ขับถ่ายดี นะ ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้กับผม ส่วนฝ้าก็รู้สึกจะมีจางลงนะครับ
ตรงไหนคะ
ที่แขนด้วยนะครับ ที่แขนจะเริ่มจางลงนะครับ
อ๋อเหรอเริ่มรู้สึกจางลงเหรอ
ครับผม
ใครที่มีปัญหาแบบลุงนะคะ ที่เป็นริ้วรอย การนอนหลับเรื่องการขับถ่าย ผิวพรรณหมองคล้ำอะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นมานะคะ ลุงอยากเชิญชวนนะคะ ให้ลองเปิดใจนะคะ ใช้ตัว solanox นะคะ ลุงมองว่าชีวิตคุณจะกลับมาดีแน่นอน